สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาตัดหญ้ายามค่าแลง แดดร่มลมตก ฮ้อน ตัดไว้ให้งัวมื้ออื่น เบิ่งพี่น้องหญ้า สะออนหญ้าหลาย อยากให้หมู่เจ้าเบิ่ง หญ้า ว่างหัน โอ้ย จักอีหยังเป็นหยัง สั่นปานใดก็ตัดให้งัวกิน มันบ่มีหญ้าบัดนี้ เทิงฝนเทิงปุ๋ยเด้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้อยสะออน หญ้าขนก็มี หญ้าขนก็งามเพิ่น หญ้างามเลยพี่น้อง หญ้าแพงโกลา นี่ล่ะเขาเอิ้น อันเปลี่ยนนา เปลี่ยนนาข้าวมาเป็นนาหญ้า มันสิได้จั่งซี้ ปีกายนี่ลองขายเบิ่งแล้ว ก็ได้ดีอยู่ แต่ว่าปีนี้งัวควายหลาย เลยบ่ลงขาย ถ้าน้อยก็แบ่งได้อยู่ ถ้าหลายข่อยย้านบ่พองัวกิน เบิ่งพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งแปลงหญ้า ผลิตอาหารสัตว์ ผลิตอาหารสัตว์ ได้ ก็สบายใจ มีความสุข ยิ้มได้ ผลิตอาหาร ก็สิเป็นการยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของได้ในระดับหนึ่ง คือผลิตหญ้าให้งัว ผลิตอาหารให้งัวได้ ถ้าสมมุติว่าเฮาเลี้ยงงัว พึ่งตั้งแต่หัวอาหารหลาย เฮาสิหาเงินไปซื้อตั้งแต่หัวอาหารให้งัวกิน โอ้ย ข้อยก็ท้อเท่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กว่าสิได้มาปานนี้ บ่แม่นนอนซื่อๆก็ได้เด้พี่น้อง ต้องลงมือเฮ็ด ลงมือทำคือคำตอบ เนี่ย มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดน้ำบาดาลให้ เพราะว่ามันแล้ง มันแห้งหลาย ถ้าฝนมันก็สิบ่มาง่าย เฮาก็เลยให้ช่างมาเฮ็ดให้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ต่อน้ำไปลงไปไส เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เนี่ย ต่อน้ำลงคลอง เพื่อสิให้เฮาได้หดต้นไม้ ต้นไผ่ ต้นกล้วย ต้นสารพัด ที่มันแล้ง เฮาก็เอาเติมน้ำใส่นี่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันแห้งส่ำใด เบิ่งพี่น้องว่าแห้งกิ้งๆเลย เดี๋ยวเฮาเติมน้ำลงไปนี่กะ สิดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง การที่เฮาเฮ็ดนาข้าวแล้วมันบ่ได้ตามที่หวัง แล้วก็ลงทุนสูง ก็เลยเปลี่ยนจากนาข้าวเป็นนาหญ้า เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด อันนี้ตัดแล้วแล้วนี่ ตัดแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวอีกจักสักครู่สิพาไปเบิ่งหม่องงามๆ นี่พี่น้อง แปลงนี้ แปลงนี้ถือว่าเอาไว้ทำพันธุ์ได้แล้วนี่ แต่กี้พื้นที่นี่เป็นหญ้าไมยราบ เบิ่ง ขึ้นสู่หญ้าแพงโกลาบ่ได้แล้ว เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ทั้งเบิดนี่คืออัน มันเกิดขึ้นมาแล้วมันคุ้มหญ้า หญ้าไมยราบได้ ก็ถือว่าโอเค เบิ่งพี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เปลี่ยนนาข้าวเป็นนาหญ้า